ยินดีต้อนรับและขอแสดงความยินดีที่เป็น partner ของครอบครัวการซื้อขายของเราที่ TecMacTrader คุณเป็นลูกค้าปกติของ TecMacTrader และได้รับรายได้ที่น่าพอใจผ่านการลงทุนหรือไม่ และตอนนี้ต้องการขยายรายได้ของคุณผ่านการแนะนำเพื่อน ดังนั้นคุณได้เชิญเพื่อนแล้ว คุณสามารถเริ่มรับรายได้ผ่านการแนะนำได้แล้ว แต่คุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับวิธีการเชิญเพื่อนใช่หรือไม่ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เพียงแค่อ่านคำแนะนำด้านล่างนี้ เพื่อเข้าใจขั้นตอนได้ง่ายๆ ทีละขั้นตอน 1. ต้องไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ TecMacTrader และเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าสู่แดชบอร์ด 2. หลังจากนั้นคุณจะเห็นตัวเลือกชื่อเชิญเพื่อน ดังนั้นคลิกเพื่อเริ่มต้นกระบวนการ 3. ตอนนี้คุณต้องเลื่อนซ้าย หรือทางขวาที่คุณต้องการแชร์กับเพื่อน หรือสมาชิกในครอบครัวของคุณ 4. ตอนนี้คุณจะเห็นช่องว่างที่คุณต้องกรอกที่อยู่อีเมลของผู้รับการอ้างอิงในช่องที่ให้ไว้ 5. ดังนั้นคุณต้องคลิกที่ปุ่มส่ง เพื่อดำเนินการคำขอของคุณ 6. ตอนนี้กระบวนการเสร็จสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นจะมีอีเมลเชิญชวนถูกส่งไปยังกล่องจดหมายของผู้รับ 7. ตอนนี้เป็นคราวของคุณที่จะชักชวนเพื่อนของคุณ และพยายามชวนให้เข้าร่วม TecMacTrader เป็นเกียรติที่คุณเลือกบริษัทของเราเพื่อลงทุน พวกเรายินดีมากที่คุณเชื่อในเรากรุณาดำเนินการต่อไปกับเราลงทุนเพิ่มเติม และเพิ่มความมั่งคั่งของคุณกับเราต่อไป